ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ เพลย์ลิสต์เยียวยาใจ ใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือบำบัดอารมณ์ในแต่ละวัน สำหรับคนที่รู้สึกเครียด เศร้า หรือหมดพลัง คนรักเสียงเพลงที่ต้องการใช้ดนตรีให้เป็นประโยชน์มากกว่าแค่ความบันเทิง และทุกคนที่มองหาวิธีดูแลสุขภาพใจที่เรียบง่าย เรามาเริ่มกันเลย เคยไหมครับ ที่บางครั้งเรารู้สึกบางอย่างอยู่ข้างใน แต่ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ แต่พอได้ฟังเพลงเพลงหนึ่งเรากลับรู้สึกว่านี่แหละคือความรู้สึกของเราเลย นั่นเพราะดนตรีคือภาษาของหัวใจครับ มันเชื่อมต่อกับอารมณ์ของเราได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านการตีความของสมอง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีใช้ดนตรีเพื่อการบำบัดตัวเองกันครับ มีสองเทคนิคง่ายๆในการใช้เพลงเยียวยาใจครับ เทคนิคแรกเรียกว่าการจับคู่เปลี่ยนผ่านอารมณ์ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกเศร้าหรือหมดไฟ อย่าเพิ่งรีบไปฟังเพลงจังหวะสนุกๆครับ ให้ลองเริ่มต้นด้วยการเลือกเพลงที่เข้ากับอารมณ์ของคุณในตอนนี้ ก่อนอนุญาตให้ตัวเองได้จมอยู่กับความรู้สึกนั้นผ่านเสียงเพลงสัก สองถึงสาม เพลง นี่คือการยอมรับอารมณ์ของตัวเองครับ หลังจากนั้นค่อยๆเปลี่ยนไปฟังเพลงที่มีจังหวะหรือเนื้อหาที่ให้กำลังใจมากขึ้น นี่คือการค่อยๆนำพาอารมณ์ของคุณให้เดินทางไปสู่จุดที่ดีขึ้นอย่างนุ่มนวล เทคนิคที่สองคือการสร้างพื้นที่ปลอดความคิดครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าในหัวมีแต่เรื่องงานหรือเรื่องเครียดๆ ลองสร้างเพลย์ลิสต์ปลอดความคิดของคุณเองดูครับ โดยเลือกใช้ดนตรีบรรเลงที่ไม่มีเนื้อร้อง อาจจะเป็นเพลงคลาสสิก แจ๊ส หรือแม้แต่เสียงธรรมชาติ แล้วแค่เปิดมันคลอเบาๆในขณะที่คุณทำงานหรือพักผ่อน ดนตรีที่ไม่มีเนื้อร้องจะช่วยให้สมองส่วนที่ใช้เหตุผลได้พัก และทำให้คุณรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ ดนตรีมีพลังมากกว่าแค่ความบันเทิงครับ มันคือเพื่อนที่เข้าใจเราโดยไม่ต้องใช้คำพูด มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้สำรวจและจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ลองสร้างเพลย์ลิสต์เยียวยาจิตใจในแบบของคุณเองดูนะครับ แล้วคุณจะมีห้องพยาบาลทางใจส่วนตัวที่พร้อมจะดูแลคุณเสมอ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ